เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวยังไงทำไปทั้งหมดก็เพื่อเธอไงแต่ใช้อารมณ์เสียงดังแบบนี้พี่ไม่ชอบเลยอ่ะ
พี่ไม่มีความรับผิดชอบเลยอ่ะ เคยสนใจอะไรในบ้านบ้างป่ะ เคยดูแลลูกบ้างป่ะ เคยไปรับที่โรงเรียนหรือเปล่าอ่ะ
ก็งานมันยุ่งก็มันหาเงินไงเข้าใจกันบ้างสิ
แล้วนี่ไม่ต้องทำงานเหรอไม่ต้องทำงานเหรอ
แล้วทำไมต้องเสียงดังด้วยเนี่ยคุยกันดีๆได้ไหม พักหลังๆมาเนี่ยเราทะเลาะกันบ่อยขึ้นคุณว่าไหม
คุณต้องการจะบอกอะไร
เหมือนเราไม่เข้าใจกันเหมือนแต่ก่อน
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง
ไม่รู้สิ บอกตามตรงนะ ทุกครั้งที่ผมทะเลาะกับคุณเนี่ย เหมือนความรักที่ผมมีให้คุณ มันลดลงไปเรื่อยๆ
ฉันรู้ จะให้มันเหมือนเดิมอะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก
แล้วคุณรู้สึกยังไง
จริงๆ ฉันก็ยังรู้สึกดีนะ แต่มันก็อาจจะลดลงไปบ้างอะ มันเหมือนความอดทนของคุณมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอะ ฉันรู้สึกได้นะ ว่าคุณไม่เหมือนเดิมอะ
ผมขอโทษนะ
คุณไม่ต้องขอโทษหรอก เราก็ผิดกันทั้งคู่ ฉันว่า เราอย่าโกรธหรือเกลียดกันไปมากกว่านี้เลยเนาะ
เราจะหย่ากันใช่ไหม
มันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแหละ
มันอาจจะดีสำหรับเรานะ แต่คงไม่ดีสำหรับลูก
เราก็ต้องหาทาง อธิบายให้เขาเข้าใจอะ ฉันเชื่อว่าคุณก็จะยังรักลูกอยู่
ช่วงนี้ลูกกำลังสอบด้วยสิ รอให้ลูกสอบเสร็จก่อนน่าจะดีกว่านะ
ถ้าเราต้องแยกกันอยู่ ลูกต้องอยู่กับใคร
ลองถามลูกดีไหม
ไม่ได้อะ ถ้าทำแบบนั้น ลูกก็จะรู้สึกว่าเราบีบบังคับให้เขาเลือกข้าง แล้วเขาก็จะรู้สึกผิด ต่อเราคนใดคนหนึ่ง
จริงของคุณ
งั้นฉันจะเลี้ยงลูกเอง
แล้วผมล่ะ
คุณก็มาอยู่กับเขาอาทิตย์ละวันก็ได้
คุณว่าลูกจะเข้าใจเราไหม ลุง สอบเป็นไงบ้าง ทำได้หรือเปล่า
สบายมาก พ่ออย่าลืมที่สัญญาไว้ก็แล้วกันนะคะ
ถ้าลุงสอบได้เกรดเกิน3เนี่ยพ่อต้องซื้อเครื่อง PlayStation ใหม่ จำได้สิลูก
ลุง พ่อกับแม่มีเรื่องจะบอก
โห ทำไมดูซีเรียสจัง ถ้าเต็ม10เรื่องนี้ให้เท่าไหร่
เต็ม10ไม่หักเลยล่ะ
ซีเรียสขนาดเนี้ย อะ ไหนว่ามา
คือ พ่อกับแม่คิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะบอกลุงยังไงดี เราเลยคิดว่า เราน่าจะบอกลุงตรงๆ ไม่อยากให้ลุงไปรู้จักคนอื่นน่ะ
หลังๆมาเนี่ยพ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อยมาก เรามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ก็เลยตัดสินใจว่า จะแยกกันอยู่
ทำไมพ่อกับแม่ต้องแยกกันอยู่ด้วยล่ะคะ แล้วลุงล่ะ
มันมีหลายสาเหตุนะลุง พ่อกับแม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิม พ่อก็ยังเป็นพ่อของลูก ส่วนแม่ ก็ยังเป็นแม่ของลูกเหมือนเดิม
ใช่ลุง เพราะเราสองคนไม่ได้โกรธเกลียดกัน เรายังรู้สึกดีต่อกันอยู่อะ เพียงแต่ เราไม่ได้อยู่ในฐานะสามีภรรยาแล้วก็เท่านั้น
ที่พ่อกับแม่ต้องเลิกกันเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปัญหาของเราทั้งคู่เองนะลูก
ลุงไม่ได้เป็นต้นเหตุใช่ไหม
ไม่เลยลุง มันเป็นปัญหาระหว่างแม่กับพ่อที่ไปต่อกันไม่ได้เองอะ
จริงๆ ลุงก็เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันมานานแล้วล่ะ
พ่อกับแม่เองก็ต้องขอโทษลุงด้วยจริงๆนะสำหรับเรื่องนี้
แม่เองก็ไม่อยากทะเลาะกับพ่อให้ลุงได้ยินน่ะ แม่เลยคิดว่า นี่น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
เพื่อให้เกิดผลกระทบกับลุงน้อยที่สุด ลุงจะอยู่บ้านหลังนี้กับแม่เหมือนเดิม
แล้วพ่อล่ะคะ
พ่อจะมาหาลุงทุกวันอาทิตย์ เพื่อเล่นเกมเป็นไง
ลุงโอเคไหม
พ่ออย่าลืมที่สัญญานะ
ได้สิ มากินข้าวกันต่อดีกว่า
งั้นลุงต้องกินเยอะๆนะ
ใช่ กินอันนี้แหละจะได้แข็งแรง
นี่เลย
กินนี่เยอะๆเลย นี่ไงฮาโดเคน KO แล้วไงลูก
พ่ออ่ะขี้โกง
<laughs> เขาเรียกว่าเทคนิคไง อีกสักเกมไหม <laughs> อืม อืม ขอบคุณนะครับ
อืม
เอาโกง
พ่ออ่ะ
<laughs> นี่นะเห็นไหม
มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ ถึงพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เหมือนเดิม